ทิศหัวเตียงที่เหมาะกับปีเกิดของท่าน คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่อาจจะทำให้ชีวิตคุณติดขัดอยู่ก็คือเรื่องของเตียงนั่นเองนะครับคุณอาจจะเคยเจอว่าทำไมชีวิตติดขัดขัดนะจะขายก็ขายออกบ้างไม่ออกบ้าง ผู้ใหญ่คนนั้นเหมือนจะช่วยบ้างไม่ช่วยบ้าง พอเริ่มหาเงินได้ก็มีคนมาเอาเงินเราไป ลักษณะนี้เนี่ยล้วนแต่เกิดจากการที่เป็นไปได้ว่าหัวเตียงของเรานั้นอยู่ในผิดทิศผิดทางนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าทิศไหนนะครับเป็นทิศที่เหมาะกับคุณนะครับโดยเราจะใช้ปีเกิดเป็นหลัก ซึ่งตรงนี้ถือเป็นวิธีการพื้นฐานแบบง่ายที่สุดที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะฮะอย่างที่กล่าวไปนะครับเตียงเป็นสิ่งสำคัญมากเลยเพราะคุณต้องอยู่ตรงนั้นกัน 6 7 8 ชั่วโมงจริงไหมพลังงานจากฮวงจุ้ยมันส่งผลถึงคุณได้อย่างเต็มที่โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วย ดังนั้นเตียงจึงเป็นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสเป็นอันดับแรกในการปรับฮวงจุ้ยเลยนะครับแล้วเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีทิศที่เหมาะสมในการหันหัวเตียงไปเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยเช่นกันนะครับเราสามารถใช้ปีเกิดอย่างเดียวเป็นตัวตั้งก็ได้ ปีเกิดในทางฮวงจุ้ยนะครับหมายถึงผู้ใหญ่สนับสนุน ถ้าเราหันหัวเสริมกับทางปีเกิดของเราแล้ว เราก็จะมีคนคอยสนับสนุนชีวิตก็จะราบรื่นขึ้นได้ วิธีการคำนวณปีง่ายมากเลยก็คือ ให้คุณเอาเลขท้ายของปีพศเกิดของท่านเป็นตัวมาดูว่าต้องหันทางทิศไหนนะครับ ท่านที่เกิดปีลงท้ายด้วยเลข 5 และเลข 6 เนี่ยนะครับเหมาะที่จะให้หัวเตียงหันไปทางทิศเหนือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ท่านที่เกิดปี 2525 2535 นะครับ 2526 2536 เป็นต้น กลุ่มนี้เนี่ยหันหัวเตียงไปทางทิศเหนือนะครับ จะเสริมกับปีเกิดของเราเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับกลุ่มที่2นะครับ คนที่มีปีเกิดลงท้ายด้วยเลข 7 และเลข 8 นะครับ เหมาะมากที่จะหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออกนะครับสำหรับกลุ่มที่3นะครับท่านที่มีปีเกิดลงท้ายด้วยเลข 9 และเลข0นะครับเช่นปี 2520 2529 นะครับหรือ 2530 2539 เป็นต้น ท่านเหมาะที่จะหันหัวเตียงไปทางทิศใต้นะครับสำหรับบางคนอาจจะสงสัยว่าหันหัวเตียงไปทางทิศใต้ดีหรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่าในทางฮวงจุ้ยเราเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราสามารถหันหัวเตียงไปทางทิศใต้ได้นะครับแต่มันจะมีฮวงจุ้ยบางสายที่อาจจะขัดแย้งกันซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องนี้กันในคลิปอื่นๆนะครับและกลุ่มต่อมานะครับสำหรับท่านที่มีปีพศ ลงท้ายด้วยเลข 1 และเลข 2 นะครับท่านเหมาะมากที่จะหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือตะวันตกเฉียงใต้นะครับแต่ถ้าบ้านของท่านมันไม่ได้หันเอียงๆไปทางทิศนี้นะครับกลายเป็นว่าต้องหันเตียงแบบเอียงๆกับมุมห้องอันนี้ไม่ดีนะท่านอาจจะหันไปทางทิศใต้แทน หรือหันไปทางทิศเหนือแทนก็ได้เช่นกันนะครับและกลุ่มสุดท้ายสำหรับท่านที่ปีพศเกิดลงท้ายด้วยเลข 3 หรือเลข 4 เหมาะมากที่จะหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับเพราะเป็นทิศที่เสริมกับปีของท่านนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับบางตำราที่บอกว่าเราไม่ควรหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับในทางฮวงจุ้ยไม่ได้มีปัญหาแบบนั้นนะครับซึ่งยิ่งถ้าเราเลือกทิศที่เหมาะกับดวงของเราแล้วเนี่ยมักจะดีด้วยและนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้า เอาละครับนี่ก็เป็นเทคนิคการเลือกหัวเตียงให้เหมาะกับปีเกิดของเรานะครับใครที่สามารถพลิกหัวเตียงได้นะครับลองพลิกไปตามทิศที่บอกดูแต่ถ้าพลิกไม่ได้เรามีวิธีอื่นนะครับซึ่งอาจจะไปคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ